สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะ มาหาพี่สาวจ้า ไม่รู้อยู่หรือเปล่า มาบ้านพี่สาวนะจ๊ะ เอ้า ล็อกไว้เหรอ เจ๊ อัน เขาเจ้าโทรมาหรือยัง
โอ้
อย่าให้ฮะ
โทรมาเมื่อวานนี่
ฮะ
ว่ามื้อนี้ล่ะจะไปส่ง
โอ้ โทรแล้วมันบ่
เออ
โอเค มื้อนี้มันบ่
อืม
เออ โอเค โอเค
โทรอันหมายเลขบ้าน045หมายเลขบริษัทหรือหยังหั่นล่ะ
เออ
เขาว่าใช่คุณอภัยวันหรือเปล่าใช่ค่ะก็เลยว่า
เออ
ของถ้าไม่มาวันนี้มันโทรมาเมื่อวานนะก็เป็นพรุ่งนี้นะก็คือมื้อนี้
เออ เออ
เออ
โอเค โอเค หรือ
พวกเขาจะตื่นกันขึ้นนายสองโต
เอาบ่
น่ะ
หมู่ไอ้ มันห่วง เพราะว่าเงินก็โอนไอ้ไปให้เขาแล้ว มันห่วง มันก็เลยโทรมาถามอีกว่าได้แล้วบ่ของ
อืม
อันอย่าลืมบอกพี่สาวเด้อ ให้เพิ่นรับสายแหน่ บางเทื่อเขาโทรมาเพิ่นว่า
อืม โทรมาเมื่อวาน
เออ สวัสดีจ้า เหลนเหลน ทำอะไรกันอยู่ ยายมาเยี่ยม <laughs> อุ้ยทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะคะ ทำหน้าอย่างนี้นะคะ ยายเต่าทำอะไรจ๊ะ ถามยายสิ ยายเต่ากวาดบ้านเหรอ ใบมะม่วงหล่นเหรอยาย ใบมะม่วงหล่นเยอะแยะเลย ยายทำความสะอาดเหรอคะ ให้มุกหงช่วยไหมคะ ให้มุกหงช่วยไหมคะยาย หอมหน่อย กินจู้หรือยังอะลูก โอ้ย เพิ่งตื่นนอนเหรอ หืม เพิ่งตื่นนอนเหรอคะ เหรอ กางเกงเปียก เสื้อเปียกไหม โอ้ย เฮ้ย ไหน พี่แบม พี่แบมทำอะไรอ่ะ พี่แบม พี่บอมแบม เฮ้ย ยุงกัดน้องได้นี่ ไม่ดูน้องเลย ยุงกัดน้องนะโรใส่กางเกงให้น้องหน่อยค่ะ อุ้ย ยุง อะไรลูก มานี่มา เดี๋ยวยุงกัดมาลูกมา เดี๋ยวยุงกัดน้องนะ <laughs> เฮ้ย ของยาย เอ้ยโอ้ยจะดูอะไรยายถ่ายรูปไง ยายถ่ายรูปเห็นไหม ยายถ่ายรูป ถ่ายน้องด้วยไหนไหนถ่ายน้องสิถ่ายน้องดินี่ไงเห็นน้องด้วยแหละ <laughs> เห็นพวกของด้วยเห็นพี่แบมด้วยเห็นไหมเนี่ย เห็นพี่แบมด้วย กินข้าวยังลูก โอ้ยเหม็นเว้ยเหม็นน้ำลาย น้ำยังไม่อาบน้องอาบน้ำยังลูก
ยังไม่เกิด
โอ้ ฮะ
ไอเตาหาย
อะไรนะ
ไอเตาหาย ก็เลยยังไม่ได้อาบ
ยายเต่าหาย ก็เลยยังไม่อาบ อาบให้น้องหน่อยสิ กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
กินข้าวอยู่
พูดไม่มีหางเสียงเลยเนาะ โอ้ยเพิ่งตื่นนอนเหรอลูกโอ้ยละเพิ่งตื่นนอน น้องหม่ำข้าวหรือยังนี่10 โมงแล้วนี่
ยังไม่หม่ำไม่มีใครทำกับข้าวให้
เหรอ ดูจับมือยาย จับมือยายทำไมอะลูกชวนยายไปไหน ฮะชวนยายไปไหนคะ ยุงกัดดิ เดี๋ยวยายกลับก่อนนะไปหายายเต่าไปให้ยายเต่าทำอะไรให้กินไป มา ยายบุ๊กหงยังไม่หม่ำข้าวเหรอคะ พุทโธธัมโมสังโฆอยู่เย็นเป็นสุข ยายเต่าบุ๊กหงยังไม่หม่ำข้าวเหรอ นั่นไงยาย บุ๊กหงหิวข้าว บุ๊กหงหิวข้าวค่ะบอกลูก ไป หายายเด้อเดี๋ยวยายจะกลับไปขายของก่อนนะ ยายไปขายของก่อนนะ หนูอยู่กับยายเต่าเด้อ หนูหิวข้าวบ่ลูก หิวข้าวบ่จักสู
เว้ย
น้ำบ่อาบ
เว้ยอาบยังมันก็ตื่น
เหม็ นน้ำลายไปหายาย เดี๋ยวจุ๋มไปขายของก่อนนะ เดี๋ยวจุ๋มไปขายของก่อน ด้วยยุงกัดขา
ได้แม่จะผ่านมาถอดโอ้
<laughs>
โห
อ่ะเดินตามยายมาทำไม
โอ้ยกางเกงถอดออกให้วะ
จักเด้มาแบบนี้เลย
โอ้ผุน
ดีแล้วขาไม่โก่งเหมือนเดิมละ ขาตรงแล้ว โอ้ย <laughs> ลมพัดเห็นอีมิหน่อย <laughs>
อีหน่อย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 โอ้ย
กินข้าวป้อนข้าวให้ยายเต่าป้อนข้าวนะลูกนะ
โอ้
เดี๋ยวยายกลับไปขายของก่อน
ยมันนอนเนาะ นอนตี 2ตี 3แม่ว่าแม่แล้วผ่ามันเห็นบ้ามันว่า
<laughs>
โอ้ย บ่ผ่ามัน
อ๋อร่มยายลืมเอาร่ม
ผ่ามันนอนมันสินอน บ้า
ลืมเอาร่ม ลืมเอาร่มร่ม
เหม็นมะม่วงบ่กวดออกจักเทื่อก็กวดโอ้
โอ้โหอันมันแมงวันมันมากับ
ย เออไม่วันมาดมันเน่าที่บัดนี้แม่
เออ
ที่ว่ากวดพุ่นน่ะ อันนี้เลย
บาย บายโอ้ยชนชน เออ โอ้ยลมเย็นดีจังเลย ลมเย็นดีจ้าวันนี้ท้องฟ้าสว่างสดใสนะคะ ร่มรื่น เย็นดี เย็นสบายดี เส้นนี้ถนนสรรพสิทธิ์นะคะ หน้าวัดศรีประดู่จ้า หน้าวัดศรีประดู่ อันนี้บ้านพี่สาวมีเครื่องซักผ้า มีหน้าร้านจุ๋มมี ตู้หยอดน้ำบำแบม อาหารตามสั่ง โทรมาสั่งได้นะคะ อาหารตามสั่งจ้า ส่งถึงบ้านนะคะไม่คิดค่าบริการจ้า ไม่เกิน2 กิโลเมตรนะคะโทรสั่งได้นะคะ 063-979-8158 นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาอุดหนุนจ้า ขอบคุณลูกค้านะคะ สวัสดีจ้าโชคลาภ สวัสดีจ้า โอ้ย อุ๊ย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  อุ๊ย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  โชคลาภ มีตัง นี่มีตังนะคะ มีตัง อันนี้มารวย มารวย แข็งแรงแข็งแรงนะลูก สีเงินนี้โชคลาภนะคะ มีตาข้างเดียว เป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะจ๊ะ มีตัง อันนี้มารวย อันนี้มีตัง <laughs> อยู่กันดีๆนะลูกนะ มาดูปลาทางนี้อีก อันนี้ปลาสอดแดงนะคะ ปลาสอดแดง ปลาสอดแดง โอ้ยยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยแล้ว เอามาเลี้ยง 5 ตัว ตอนนี้ 20 กว่าตัวแล้วค่ะ ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเลย <laughs> ชอบเลี้ยงปลา อันนี้เป็นปลาหางนกยูงนะคะ ปลาหางนกยูงจ้า มีใครเลี้ยงบ้างไหมคะปลาหางนกยูง ปลาหางนกยูง ปลาหางนกยูง โอ้ย ตู้ไม่ได้ล้าง ปลาหางนกยูงต้องล้างตู้แล้วค่ะ ปลาเอ้ย หางนกยูง ถ่ายไปแล้วมองไม่เห็นตัวปลาแล้ว ตะไคร่เกาะเต็มเลย ถ่ายข้างบนดีกว่านะคะ ถ่ายด้านบน เฮ้ย จ้า สวัสดีนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดกระทะเลยจ้า ไข่ยังไม่แตกเลย ยังไม่ได้เคาะกระทะเลยจ้า วันนี้ เช้านี้ยังไม่ได้เคาะกระทะนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปหน้า พบกันใหม่ เจอกันใหม่เด้อ สวัสดีจ้า